สวัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะพามาชมนะครับ เป็นชุด Up CC นะครับ ใส่กับ Mio 125 ตัวคาบูนะครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้ไปใช้งานชีวิตประจำวัน ก็ทั่วไปนะครับ ไม่ได้เอาแรงมากนะครับ แต่อยากได้แบบขับสนุกติดมือ จัดไปครับกับชุด 54.5 นะครับ เสื้อสูบตรงรุ่นนะครับ ควานลูก 54.5 ทำเป็นปลอกเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกสูบปาดหัวหลบวาล์ว แต่งกระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ สลักกิ๊บล็อกแหวนนะครับ สลัก 14 ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ สปริงวาล์วแต่งนะครับ 2 คู่นะครับ พร้อมกับรีเทนเนอร์ฐานใหญ่ แคมแต่งตรงรุ่นตรงสเปคนะครับ 1 ตัว ปากเกนชุดบนนะครับ มีทุกอย่างที่ต้องใช้ในการประกอบชุดนี้นะครับ ผ้าคลัตช์ทองแดงผสมคาร์บอนนะครับ อีก 1 ชุด ชุดชามพร้อมเม็ดนะครับ 1 ชุดนะครับ ทางร้านใช้จะเป็นชามแท้เบิกใหม่มาทำนะครับ อันนี้ก็มีดิ้งร่องให้เรียบร้อย ปรับองศาหน้าชามให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ ใบพัดผมจะไม่ได้กลึงออกนะครับ จะปรับองศาอย่างเดียว เม็ดแต่งนะครับ 1 ชุดนะครับ ชุดนี้สามารถประกอบกับฝาเดิมๆได้เลยนะครับ คาบูเดิมหรือว่าคาบูแดดได้เลยนะครับ ถ้าเป็นคาบูแดดก็ไล่น้ำมันประมาณเบอร์ 105 นะครับ บำรุงอากาศก็เบอร์ 38 ใช้กับฝาเดิมได้เลยนะครับ เปิดพอร์ตไอดีเสียเพิ่มฝั่งละมิลก็โอเคแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากจัดเซตเองตามงบประมาณ มีงบเท่าไหร่ก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0900417151 ช่อง YouTube ช่อง TikTok นะครับ ก็ชื่อเดียวกันนะครับ เพจ Facebook ก็ชื่อเดียวกันครับผม DK อะไหล่แต่งครับ ตัว D ใหญ่ ตัว K ใหญ่นะครับ เว้นวรรคแล้วก็มีคำว่าอะไหล่แต่งครับผม